นิ้งกุลสตรี ป่วยมา 5 ปีเผยความจริงเป็นมะเร็ง พร้อมเหตุผลที่ต้องโกหก ต้องรักษาอาการป่วยมานานถึง 5 ปีแล้วสำหรับอดีตนักแสดงสาวชื่อดังนิ้ง นิชยาณัฐสิริพงษ์ปรีดา หรือชื่อเดิมนิ้งกุลสตรี โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้บอกกับทุกคนว่า ป่วยเป็นโรคไขกระดูกบกพร่องไม่สร้างเกล็ดเลือด ต้องให้คีโมและรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเดือน และล่าสุดนิ้งก็ได้ตัดสินใจออกมาเปิดเผย ความจริงที่เพิ่งทราบ หลังสามีเพิ่งบอกความจริงว่าแท้จริงแล้ว เธอนั้นป่วยเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว ลูคีเมียโดยสามีให้เหตุผลว่ากลัวเธอจะทำใจไม่ได้